สวัสดีครับ วันนี้เรามีเหรียญต่างประเทศ เหรียญหัวหนาม อินโดชนะ ปีหนึ่งเก้าสองหนึ่ง ถ้านักสะสมคนไหนสนใจ ต้องการ ติดต่อมาได้นะครับ ด้านหลัง ยี่สิบ เซนนะครับ ด้านหน้าเป็นหัวหนาม ปีหนึ่งเก้าสองหนึ่งครับ ถ้านักสะสมคนไหนสนใจก็ติดต่อเรามาได้ครับ ครับ สวัสดีครับ